ากถึงความห่วงใย ไปยัง พี่น้องบุคลากรทางการศึกษาของเราไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนคุณครู ลูกจ้างหรือบุคลากรประเภทอื่นที่อยู่ในสังกัดเรานะครับ รวมทั้งนักเรียนที่สำคัญคือนักเรียน ที่อยู่ในความดูแลของพวกเรานะครับ ก็ฝากทางผู้บริหารโรงเรียนคุณครูนะครับเริ่มต้นดูแลตัวเองก่อน ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้าง นะครับปฏิบัติไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และสาธารณสุขจังหวัดเราที่ประกาศผ่านสคบ.จังหวัดนะครับ ว่ามีมาตรการอะไรยังไงก็ขอให้ร่วมไม้ร่วมมือปฏิบัติตาม และที่สำคัญก็คือตัวเราเองต้องควบคุมตัวเราต้องป้องกันตัวเราเองสังเกตอาการตัวเอง นะครับการที่เราจะ ออกจากนอกบ้านไปอยู่ที่สาธารณะก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขจังหวัดเรานะครับ ซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดแล้วนะเพราะว่าพวกเราคงเข้าใจหมดแล้วนะครับใน 5-6 มาตรการนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ เพชรบูรณ์ก็เป็นหนึ่งใน 45 จังหวัด ที่ประกาศว่า ผู้ประชาชนที่ออกจากบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับ ออกจากที่พักอาศัยของตัวเองต้องสวมแมสนะครับ มีมาตรการเรื่องปรับอยู่นะครับ ไม่เกิน 20,000 บาท เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะปฏิบัติตามนอกจากจะดูแลตัวเองเรื่องระยะห่างเรื่องล้างมือ เรื่องวัดอุณหภูมิเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งหลายแหละแล้วนี่ก็คือ แมสนะครับแมสต้องอย่าลืม ถือปฏิบัติตามมาตรการนะครับ ถึงแม้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้จะอยู่ในภาวะทรง นะครับอัตราการเพิ่มน้อยมากนะครับวันละ ช่วงหลังๆนี่วันละ 2-3 วันที่ผ่านมาวันละ1นะแล้วก็มีผู้ที่ออกจากโรงพยาบาล ไปแล้ว6รายใน45รายทั้งหมด ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่25ออกไป6รายแล้วเท่าที่ผมทราบจากท่านผู้ว่าก็คือ แต่ละรายไม่อันตรายมีอยู่2รายเท่านั้นที่หนักที่อาการหนักก็คือมีน้ำหนักตัวมากกับอายุมากอยู่2คนนอกนั้นก็เดินเหินตามปกติได้ก็คาดว่าจะเมื่อครบเวลา ระยะเวลาควบคุมนะครับประมาณ14วันก็จะออกจากโรงพยาบาลได้ ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ออกไป6ท่านแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อ มันก็ไม่ได้สถานการณ์เหล่านี้มันก็ไม่ใช่เป็นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เช่นกันทราบว่า ทาง หน่วยกู้ภัยทางสารวัตรทางอะไรนะร้อยเวร ทาง พยาบาลนะครับที่ดูแลประชาชนอยู่มีอุบัติเหตุ ก็ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ นะครับที่หล่มสัก ก็ปรากฏว่า ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะ ติดเชื้อ นะครับ แล้วผู้ที่ไปช่วยก็มีร้อยเวร ก็ต้องกักก็ตอนนี้ก็ต้องควบคุมต้องกักตัวพยาบาลที่รับแล้วก็หน่วยกู้ภัยที่ไปอีกไม่อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดว่ากี่ท่านนะครับ เหล่านี้ก็ต้องถือว่าจะเป็นถ้าติดก็จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ถ้าไม่ได้ควบคุมแต่ว่าเขาก็รู้เร็วนะครับแล้วก็ควบคุมตัวแล้ว ก็คาดว่าจะไม่ แพร่กระจาย อะไรมากนักนะครับ ต้องรอผลอีกอันเนี้ยเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็ฝากพวกเราช่วยที่สำคัญต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับแล้วก็คนใกล้ชิด รวมทั้งการที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมอะไรกับใครนี่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากนะครับให้มาก ก็คงไม่ถึงกับให้แรงน้ำใจกับคนอื่นแต่ว่าต้องระมัดระวังตัวเองให้มากนะครับ